สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับคลิปนี้ 12 พฤศจิกายน 2564 มารอบใกล้ค่ำครับ 16 นาฬิกาเศษๆมาติดตามความเคลื่อนไหวของชาวนาครับว่า เกี่ยวกับเงิน รัฐบาลที่จะช่วยชาวนานี่ในภาวะที่ ชาวนาได้รับความลำบากจากราคาสินค้า การเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะราคาข้าวนะครับ ชาวนาผลิตข้าวมาแล้วขายได้ราคาต่ำ ตกลงรัฐบาลจะช่วยเหลือยังไง ตอนนี้มีนโยบายรัฐบาลก็คือ โครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะ นอกจากนั้นยังมีมาตรการคู่ขนานอีก 2-3 มาตรการที่จะทำควบคู่ไปกับ โครงการประกันรายได้ข้าวแต่ว่ามาตรการคู่ขนานยังไม่ออกมาตอนนี้ยังไม่เริ่มเคลื่อนไหวในระดับ ตำบลหมู่บ้านอำเภอชุมชนนะพี่น้องชาวนาก็ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วตอนนี้ แต่ด้วยเหตุผลของพี่น้องชาวนา จะเป็นไปตามกลไกที่รัฐบาลวางไว้หรือเปล่านั้นมัน ก็ยังตอบยากเพราะกลไกที่รัฐบาลวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าวก็ดี นะโครงการมาตรการช่วยชาวนาคู่ขนานไปกับโครงการประกันรายได้เหล่านั้นไม่ทราบว่าจะปฏิบัติได้ทันท่วงทีที่ชาวนาเดือดร้อนหรือเปล่า คือชาวนาเดือดร้อนมีหนี้มีสินมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวข้าวปุ๊บต้องขายข้าว ในขณะที่หลักการของ โครงการต่างๆที่คิดออกมาบอกในระหว่างที่ข้าวราคายังไม่ดี ให้รอใช้เงินประกันรายได้ข้าวนะฟังให้ดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ให้รอใช้เงินประกันรายได้ข้าวซึ่งเงินโครงการประกันรายได้ข้าวนี้จะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกวันศุกร์แล้วก็จะจ่ายหลัง ประกาศ3วันทำการอ้าวถ้าสมมติว่าทุกอย่างเป็นไปตาม สิ่งที่ โครงการประกันรายได้วางไว้ก็คือประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันศุกร์นี้ ไม่เกินวันพุธหน้าต้องจ่ายเพราะนับไปถึงวันพุธหน้าเนี่ยจะเป็น3วันทำการหลัง ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแต่ทุกอย่างเป็นไปได้ตามนั้นหรือเปล่าล่ะครับไม่ครับตอนนี้สะดุดแล้วเดี๋ยวสะดุดยังไง เล่าให้ฟังในช็อตต่อๆไปนะครับ แต่ว่าจะสะดุดหรือไม่สะดุดยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังไม่เป็นไปตามหลักการคือ ชาวนาเดือดร้อนอยากมีค่าใช้จ่ายแล้วเพราะและจะใช้จ่ายมีหนี้มีสิน รออยู่นะ แต่ มาตรการรัฐออกมาช้า ทีนี้จะให้ชาวนากักข้าวไว้ก่อนสมมติกักข้าวไว้ก่อนพอข้าวขึ้นราคาดีค่อยเอาข้าวออกมาขาย ในระหว่างนี้ให้รอเงินประกันรายได้ข้าวว่าอย่างนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สอง นอกจากจะมีโครงการประกันรายได้ข้าวแล้วเรายังมีสินเชื่อจะรอการขายข้าวอันนี้มันเป็นมาตรการคู่ขนานมาตรการคู่ขนานมีอีก3มาตรการนะใหญ่ๆ นะแต่ก็เราไม่เล่าทั้งหมดวันนี้แต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับชาวนาก็คือเอาสินเชื่อนี่แหละ สินเชื่อชะลอการขายข้าว คือใครมีข้าวก็ไปติดต่อธนาคารธกส.กู้เสร็จแล้ว ยังมีค่าเก็บข้าวด้วยเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางบ้านเราเองแล้วได้ตันละ 1,500 ค่าเก็บข้าวอ้าวได้ฟรีๆตันละ 1,500 อีกที่เหลือกู้ข้าวทั้ง5ชนิดกู้ได้หมด ตามราคาที่ธกส.ตีราคาให้ ข้าวความชื้นไม่เกิน 15% นะก็ตีราคาให้ยกตัวอย่างข้าวหอมมะลินี่ก็ได้รู้สึกจะหมื่นกว่าอยู่นะ 11,000 กว่าบาททำนองนี้แหละ ให้ ข้าวอื่นๆก็ลดหลั่งลงมาตามราคากู้ธกส.เสร็จแล้ว พอ นู่นแหละครับพอข้าวราคาดีเราค่อยเอาข้าวออกมาขาย พอเอาข้าวออกมาขายเสร็จแล้วก็เอามาคืนธกส.ว่ากันไป ในระหว่างนี้ให้ทำแบบนี้เพื่อให้การขายข้าวของชาวนาเนี่ยขายไปเอาไปขายตอนได้ราคาสูงโครงการต่างๆวางไว้ดีหมดแต่ว่าเวลาปฏิบัตินั้น ไม่ทัน เวลากับความต้องการใช้เงินของพี่น้องชาวนายกตัวอย่างประกันรายได้ข้าวก็จ่ายได้1งวด2งวดทำนองนี้ประกาศราคาเกณฑ์การอ้างอิงไปแล้ว4งวดแต่งวด3เป็นต้นไปมีอันต้องสะดุดเพราะ กรอบวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้จ่ายไว้นั้น หมดไปแล้ว 13,000 กว่าล้านเอาแล้วจะจ่ายได้อีกเมื่อไหร่ จะจ่ายได้อีกเมื่อไหร่ก็นู่นแหละครับเมื่อได้มีการปรึกษาหารือกันก่อนระหว่าง กระทรวงการคลังกับสำนักงบประมาณนะ เขาจะปรึกษาหารือกันว่าเงินงบประมาณอยู่ส่วนไหนอะไรยังไงจะเอามาจ่ายประกันรายได้ข้าวต่อในขณะที่ปรึกษาหารือกันนั้นพอได้ข้อสรุปกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องไปคุยกันกับกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณว่ากันไปเสร็จแล้วเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อีกเพื่อให้ครม.อนุมัติกรอบวงเงินให้จ่ายต่อ ได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามระบบระเบียบราชการ นั้นมันก็ทำให้พี่น้องชาวนาต้อง สะดุด เหมือนกันพี่น้องชาวนาเตรียมคิดว่าตัวเองจะได้เงินประกันรายได้ข้าวแต่ว่าสะดุดยังไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้รายจ่ายมี รายจ่ายที่รออยู่ข้างหน้านี่มี ตามจำนวนที่เป็นหนี้เป็นสินไว้ตาม วางแผนการจ่ายว่าจะจ่ายอะไรยังไงว่ากันไปเขามีรายจ่าย ทีนี้เกี่ยวข้าวแล้วจะไม่ให้ขายข้าวเพื่อจะรอโครงการ สินเชื่อชะลอการขายข้าวไม่ทันแล้วเพราะว่าสินเชื่อชะลอการขายข้าวยังไม่ในระดับพื้นที่ตำบลหมู่บ้านอำเภอยังไม่ได้ดำเนินการนะ ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในระดับ รากหญ้าพูดตรงไปตรงมา เมื่อ ความเคลื่อนไหวต่อนั้นยังไม่เกิดขึ้นพี่น้องชาวนาทำไงเกี่ยววันนี้ขายวันนี้ครับข้าวถามว่าขายได้ราคาหรือเปล่าไม่ครับความชื้นมันสูงมาก30เกิน30ก็ว่ากันไป เกี่ยวปุ๊บนะฮะ เกี่ยวปุ๊บทำไง เกี่ยวปุ๊บเอาไปขายลงสีเลย เกี่ยวด้วยรถเกี่ยว บางคนนี่ก็เทข้าวใส่ กระบะเลยนะกระบะรถปิกอัพเนี่ยเกี่ยวปุ๊บรถเกี่ยวมันเกี่ยวได้เต็มรถแล้วก็เอามาเทลงกระบะ บางรถเกี่ยวก็ เกี่ยวปุ๊บก็มีคน เอาใส่กระสอบแล้วมาวางไว้ตามคันนา พอเกี่ยวเสร็จปั๊บกระสอบข้าวเหล่านั้นขนขึ้นรถปิกอัพไปลงสีเลยเป็นไงได้ราคาหรือเปล่าก็ไม่ได้นะสิครับ เหตุผลเหล่านี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากราคาข้าวตกต่ำครับพอราคาข้าวตกต่ำมาตรการรัฐออกมาช้าประเด็นหนึ่งพอมาช้าออกมาช้าประเด็นหนึ่งแล้วออกมาแล้วยังติดติดขัดขัดไม่เลื่อนไหลยกตัวอย่างประกันรายได้ข้าวเนี่ยก็คือแทนที่จะจ่ายงวด3งวด4ไปแล้วก็หยุดชะงักรอ เห็นไหมครับความหวังของชาวนาก็ นี่แหละคือความหวังชาวนาเสร็จแล้วงวด3ก็ต้องรอต่อไปนะครับเพราะว่างบหมดไปแล้วตอนนี้ 13,000 ล้านงวด3งวด4หรือแม้กระทั่งงวด5ที่จะเคาะวันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามข่าวมาเล่าให้ฟัง ก็จะต้องรอจนกว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติกรอบวงเงินให้จ่ายต่อนี่ก็คือ ความเคลื่อนไหวไร่ละไม่ใช่ไร่ละ ประกันรายได้ข้าวนะครับ ทีนี้ก็วกมาเรื่องตามหน้าจอนี่เลย ตามหน้าจอที่นี่ ตามหน้าจอที่ มีตัวหนังสือที่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังอยู่เดี๋ยวนี้คลิปนี้ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันความหวังชาวนาเมื่อไหร่จะได้น้อเนี่ย ก็เป็นแบบนี้แหละครับเรื่องไร่ละพันเนี่ยยังอยู่อีกไกลครับ ยังอยู่อีกไกลเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้โครงการประกันรายได้เนี่ยจะต้องเดินหน้าให้ได้ก่อน ต้องใช้งบอีกประมาณ 76,000 ล้านซึ่งกระทรวงการคลังกำลังจะปรึกษา สำนักงบประมาณอยู่เอาไงนะ เสร็จแล้วก็จะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม ให้จ่ายโครงการประกันรายได้ข้าวให้ได้เดินหน้าไปก่อนตัวนี้จะเป็นตัวช่วยชาวนาไปก่อนนะเพราะว่าประกันรายได้ข้าวจะต้องมีการประกาศทุกสัปดาห์ประกาศราคาอ้างอิงทุกสัปดาห์เพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายต้องประกาศทุกวันศุกร์ประกาศทุกวันศุกร์เสร็จแล้วชาวนาก็รอความหวังเพราะฉะนั้นเมื่อชาวนารอความหวังแล้วรัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาไล่ ประกันรายได้ข้าวก่อนนะ โดยจัดสรรงบประมาณ หาแหล่งงบประมาณอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็พาณิชย์จะต้องเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไวๆ โดยเร็วเมื่อไวๆเสร็จปั๊บครม.อนุมัติหลังจากนั้นการจ่ายจะเลื่อนไหลต่อไปน่าจะแก้ปัญหาจุดนี้ก่อนนะครับพอแก้ปัญหาจุดนี้ได้ก่อนให้การจ่ายประกันรายได้เนี่ยเกิดความเลื่อนไหลได้สามารถจ่ายได้ทุกงวดทุกงวดทุกงวดทุกสัปดาห์เป็นประจำต่อไปแล้วนั้นอันนั้นก็จะผ่อนคลายพี่น้องลงทีนี้ความหวังไร่ละพันเนี่ยก็ต้องไปดูกันในอีก หลังจากแก้ปัญหาเรื่องประกันรายได้ข้าวได้ก่อนให้จ่ายได้แบบไม่สะดุดก่อน ถ้าจ่ายประกันรายได้ข้าวแบบไม่สะดุดก่อน รัฐบาลจึงน่าจะมา แวะมาเกี่ยวข้องกับไร่ละพันเนี่ยเอายังไง ก็ต้องรอให้ สถานการณ์ มันเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินการคลังของรัฐบาลด้วย นะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาอะไรยังไงถ้าในช่วงที่จะจ่ายไร่ละพันได้นั้นสถานการณ์การเงินการคลังก็ต้อง สอดคล้องกันไม่ให้มันผิดวินัยการเงินการคลังว่าง่ายๆอย่างนั้นซึ่งชาวบ้านอย่างเราหรือแม้กระทั่งผู้พูดคลิปอยู่นี้ ก็มีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับวินัยการเงินการคลังมันคืออะไรเขาติดขัดตรงไหนเขาทำไม่ได้อะไรตรงไหนรัฐบาลนั้นเราไม่ทราบรายละเอียดมากนักแต่เราเป็นผู้ มาเล่าข่าวให้กับท่านผู้ชมฟังว่า เขาจะต้องรอสักระยะหนึ่งก่อนหลังจากแก้ปัญหาประกันรายได้ข้าวไปเสร็จก่อนไร่ละพันจึงจะพูดกันจึงจะมีการนำเข้า ที่ประชุมครม.หลังจากนั้นที่ประชุมครม.ก็พิจารณาอนุมัติเมื่อครม.พิจารณาอนุมัติจึงจะมีโครงการไร่ละพันนี่ครับช่วย ค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับยังต้องรออีกนาน นะครับเพราะว่าตราบใดที่ประกันรายได้ข้าวยังไม่เลื่อนไหลยังไม่จ่ายได้ทุกสัปดาห์ตามที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปเรื่อยๆสัปดาห์ต่อสัปดาห์อย่างนี้เขาต้องแก้ปัญหาเรื่อง ประกันรายได้ข้าวก่อนส่วนค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันจะอยู่ช่วงหลังๆถามว่าช่วงหลังๆจะอีกนานไหมก็คาดการได้ยาก นะคาดการได้ยากเร็วสุดน่าจะ ปลายปี ตอนนี้มันเหลืออีก เดือนครึ่งจะสิ้นปี 2564 พ.ศ. นะครับสิ้นปีพ.ศ. 2564 ถ้ารัฐบาลพูดถึงไร่ละพันก่อนสิ้นปีก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่คาดว่ามีโอกาสที่จะนู่นหลังปีใหม่เนี่ย ปีใหม่มา 2565 เดือนมกราคม นู่นจึงจะพูดหรือเปล่านะครับตัวนี้น่าสนใจและน่าติดตามนะครับ แต่ว่าถ้ารัฐบาลใจสู้และมีความจริงใจที่จะช่วยพี่น้องชาวนานะครับ ก็ต้องทำไร่ละพันควบคู่ไปด้วยอย่างเร็วเช่นเอาเร็วสุดน่าจะพูดในเดือนธันวาเอากรณีเร็วสุดนะ เร็วสุดนี่พูดในเดือนธันวาพูดยังไง น่าจะเป็นช่วงปลายธันวาแล้ว อนุมัติงบ เสนอเข้าที่ประชุมครม.ในช่วงปลายเดือนธันวาแล้วบอกว่าช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันเนี่ยช่วยค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละพันเนี่ยหรือว่าค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ย ก็บอกพี่น้องชาวนาไปว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องชาวนา แต่ถามว่าจะได้ภายในเดือนธันวาไหมไม่ครับแต่อาจจะอนุมัติไว้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของช่องเราว่ารัฐบาลมีโอกาสที่จะ สร้างศรัทธาให้กับพี่น้องชาวนาเนี่ยไปศรัทธารัฐบาลโดยการ อนุมัติภายในเดือนธันวานะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเรานะครับถ้ารัฐบาลทำได้พี่น้องชาวนาก็จะชื่นชมและศรัทธารัฐบาลมากขึ้นโดยการบอกว่า ปลายเดือนธันวาเนี่ยก็ประชุมครม.อาจจะเป็นนัดสุดท้ายของการประชุมครม.ของปีและอนุมัติไร่ละพันไป พออนุมัติไร่ละพันไปในเดือนธันวาถามว่าจ่ายในเดือนธันวาได้ไหมคงไม่เป็นการอนุมัติไว้ แล้วมกราโน่นครับหลังปีใหม่ค่อยมา เคลียร์งบประมาณกันและประกาศวันจ่ายอะไรต่อไปถ้ารัฐบาลจริงใจก็จะทำได้ภายใน ไม่เกินปี 2564 คืออนุมัติไว้แล้วมกราจ่ายนะครับแต่ถ้ารัฐบาล มัวยุ่งอยู่กับเรื่องวินัยการเงินการคลังนะครับมันทำไม่ได้มันอนุมัติไม่ได้ก็โน่นแหละครับยาวไปถึง65 พ.ศ. 65 พ.ศ. 2565 คืออะไรเดือนมกราครับ เดือนมกราถ้าทำได้ไวก็อนุมัติภายในเดือนมกราแต่ถ้าทำได้ช้าก็ช้ากว่ามกราไปอีกก็เป็นพ.ศ. 65 ทั้งปีนั่นแหละครับเอาสรุปแล้วความหวังของพี่น้องชาวไร่ชาวนาไร่ละพัน ความหวังของชาวนาก็ต้องรอให้รัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องประกันรายได้ข้าวเสร็จไปก่อนให้สามารถจ่ายได้อย่างลื่นไหลนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะครับท่านเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นและวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวชาวนานะครับแล้วก็ รัฐบาลน่าจะแก้ปัญหาเรื่องประกันรายได้ให้จ่ายได้ทุกสัปดาห์ไปก่อน หลังจากนั้นจึงจะวกมาเรื่องไร่ละพันไม่เชื่อไม่เชื่อก็พี่น้องรอดูนะครับ ถ้า วิเคราะห์ไว้ถ้ารัฐบาลพูดไวที่สุดเกี่ยวกับไร่ละพันน่าจะพูดปลายเดือนธันวาอนุมัติไว้ในที่ประชุมครม.และมกราค่อยจ่ายนะฮะ แต่ว่าถ้ารัฐบาลช้ากว่านั้น มัวยุ่งกับเรื่องวินัยการเงินการคลังมันใช้งบมากมันมีปัญหาเรื่องการเงินการคลัง อาจจะไม่พูดถึงเลยนะภายในปีพ.ศ. 2564 นี้มันจะไปพูดในเดือน มกราหรือกุมภา2565โน่นก็เป็นไปได้ทั้งหมดมีทั้งไวมีทั้งช้าพี่น้องก็รอติดตามข่าว ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็นำมาสื่อสารนำมาพูดมาคุยกับพี่น้องชาวนา และหวังว่าพี่น้องชาวนาจะคิดวิเคราะห์ไปด้วยเราพูดเราไม่ได้ให้เชื่อแต่เราให้พี่น้องชาวนาเนี่ยฟังไปแล้วก็คิดไปมันจะเหมือนกับเราพูดไหมถ้าเห็นด้วยก็คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันกดไลค์กดแชร์กันไปถ้าไม่เห็นด้วยประการใดก็คอมเมนต์มาว่ากัน มาเล่ามาจาสู่กันฟังเพราะว่า ไร่ละพันเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ แต่ แก้ปัญหา จ่ายประกันรายได้ให้ได้ทุกสัปดาห์นี่รัฐบาลกำลังจะแก้ตัวนี้ ส่วนจะแก้ไขอะไรยังไงติดตามข่าวกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอความเคลื่อนไหวชาวนาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ